และนี่คือสิบหัวใจที่ใช้พัฒนาตัวเองได้ตลอดทั้งชีวิต คุณหรือเปล่าครับ ที่อยากจะทำงานได้ดี ประสบความสำเร็จ มีเงินเพิ่มมากขึ้น และแน่นอนว่าโลกใบนี้มีกฎของการพัฒนาตัวเองมากมายครับ วันนี้นำมาฝากสิบหัวใจที่สามารถนำไปใช้ได้เลยนะครับ ข้อที่หนึ่ง หลายครั้งครับที่ในชีวิตของเรามักจะได้รับอะไรเนี่ยสักๆลวกๆ เพราะว่าอะไรก็ได้ เอาไปเถอะ ไม่เป็นไร นี่แหละครับ มันคือการพัฒนาตัวเองที่เป็นเรื่องบังเอิญ แต่ถ้าเปลี่ยนใหม่ คุณอยากจะให้อะไรมันเกิดขึ้นกับชีวิตของคุณ สุขภาพ ความสัมพันธ์ การงาน หรือว่าการเงิน ต้องใช้กฎแห่งความตั้งใจครับ เพราะว่าถ้าคุณตั้งใจให้อะไรมันเกิดขึ้น มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญ ไม่ใช่เรื่องของโชคชะตา เช่น คุณอยากจะมีสุขภาพที่ดี ก็เลือกอาหารการกิน ออกกำลังกาย พักผ่อนให้เพียงพอ นั่นคือความจงใจสร้างและความตั้งใจ คุณก็จะสามารถมั่นใจได้ว่า คุณจะได้รับผลลัพธ์ที่คุณต้องการ ในระยะเวลาที่คุณเนี่ยกำหนดไว้อย่างแน่นอนครับ ข้อที่สอง ให้เวลาตัวเองบ้างในแต่ละวันหรือแต่ละสัปดาห์ ทำความรู้จักตัวเอง เข้าใจตัวเองให้มากขึ้น ด้วยการอยู่สงบ อยู่คนเดียว เพื่อทบทวนว่ามีอะไรที่ฉันต้องทำเพิ่ม มีอะไรที่ฉันต้องลดลง มีอะไรที่ฉันเนี่ยเป็นบทเรียนได้บ้าง จากวันนี้หรือว่าสัปดาห์นี้ ข้อที่สาม ไม่ว่าคุณจะทำเรื่องอะไร สุดท้ายก็กลับมาที่การโฟกัสคุณค่าในตัวเอง ต่อให้วันนี้คุณมีทักษะสร้างรายได้ที่สูง แต่คุณกลับไม่เห็นคุณค่าตัวเอง อีกไม่นานครับ เวลาที่คุณขายสินค้าและบริการ คุณก็ไม่กล้าเก็บเงิน ไม่กล้าชาร์จราคา ไม่กล้าที่จะขายออกไป เพียงเพราะว่าเราไม่เห็นคุณค่าในตัวเอง เชื่อเถอะครับว่าคุณค่าในตัวเองเนี่ยมันสามารถทำให้คุณเนี่ยขายของแพงก็ได้ หรือว่าขายของราคาถูกก็ยังได้ครับ เพราะฉะนั้นเห็นคุณค่าตัวเอง กลับมารักตัวเองให้มากขึ้น เห็นคุณค่าในสิ่งที่ตัวเองเนี่ยกำลังเดินทางมา เช่น คุณฝ่าฟันอุปสรรคมาสัก สามถึงห้า ปี แล้วคุณประสบความสำเร็จ เวลาที่คุณเนี่ยไปขายอะไรบางอย่างที่เป็นคุณค่าของคุณ จงเห็นคุณค่าของระยะเวลานั้นที่มันผ่านมา กว่าคุณจะมาถึงจุดนี้ได้ มันไม่ใช่เรื่องธรรมดาครับ เพราะฉะนั้นสามารถที่จะขายมูลค่านี้ได้ให้กับผู้คนที่เขายินดีจ่ายเงินให้กับคุณ ข้อที่สี่ รู้จักพัฒนาและอดทนรอให้เป็น ความสำเร็จเนี่ยมันเป็นเรื่องที่หอมหวานแล้วก็คุ้มค่ากับการเหนื่อยครับ หลายคนเนี่ยไม่รู้ว่าฉันจะเหนื่อยไปทำไม เพราะพวกเขาไม่รู้เลยว่าผลลัพธ์ที่เขาเนี่ยจะได้จากการเหนื่อยมันคืออะไร แต่คุณจะตั้งใจอดทนรอ รออย่างคาดหวังว่าถ้าฉันทำสิ่งนี้ ฉันจะได้ผลลัพธ์ตามที่ฉันต้องการ รู้จักใจเย็นและสงบซะบ้าง ข้อที่ห้า มีความสม่ำเสมอ ความสม่ำเสมอเป็นสิ่งเดียวที่จะรับประกันได้ว่าคุณจะประสบความสำเร็จในเส้นทางที่คุณเลือก ไม่ว่าช้าหรือเร็ว ถ้าคุณกัดไม่ปล่อย ยังไงคุณก็ได้ผลลัพธ์ คนส่วนมากที่ล้มเหลวหรือว่าไม่ได้ในสิ่งที่พวกเขาต้องการ เพียงเพราะว่าพวกเขาเนี่ยปล่อยมือก่อน หรือว่าทำทำหยุดหยุด ทำแบบไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าคุณจะไม่ทำร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ไม่ต้องทำเลย เพราะว่ามันเสียเวลา ถ้าตั้งใจจะลงมือทำก็ทำหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์และทำสม่ำเสมอ ข้อที่ หก สร้างสภาพแวดล้อมที่เหมาะสม สภาพแวดล้อมที่มันเอื้อต่อความสำเร็จ จะช่วยให้คุณเข้าใกล้เป้าหมายได้มากขึ้น ถ้าวันนี้สภาพแวดล้อมของคุณเป็นบ้านที่รกมากๆ มีเพื่อนที่คอยคิดลบตลอดเวลา แบบนี้มันไม่เอื้อต่อพลังงานคุณ หรือว่าตัวคุณเองเนี่ยเสพแต่ข่าวลบๆ ฟังแต่ข่าวลบๆ ให้คุณแคนเซิลออกไปได้เลย ถ้าอยากประสบความสำเร็จมากขึ้น ให้เลือกอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ดี ไม่ว่าจะเป็นโลกออฟไลน์ หรือว่าโลกออนไลน์นะครับ ข้อที่ เจ็ด มีวิธีในการรับมือกับความล้มเหลว ผิดพลาด หรือว่าเจ็บปวด วิธีการที่คนสำเร็จเนี่ยเขามีไม่ได้หมายความว่าเขาพุ่งเป้าไปที่เป้าหมายเพียงอย่างเดียว แต่ระหว่างทางเนี่ยคุณจะต้องเจอกับความกดดันอีกมากมาย ทั้งแรงกดดันจากตัวเอง แรงกดดันจากโลกภายนอกจากสังคมต่างๆ คุณจะต้องมีวิธีในการรับมือกับความเจ็บปวด รู้ว่าอะไรเนี่ยคือเชื้อเพลิงที่ทำให้เราเนี่ยไปต่อได้ และก็รู้ด้วยว่าอะไรที่หยุดเราจากการที่ทำบางอย่าง เมื่อเราเนี่ยสามารถมีทักษะในการรับมือกับความทุกข์ ความเจ็บปวด อุปสรรคต่างๆ คุณก็จะสามารถที่จะก้าวข้ามความเจ็บปวดต่างๆ อยู่ในระหว่างทางที่คุณเจอ และไปสู่ความสำเร็จได้ ข้อ แปด รู้จักที่จะสร้างกล้ามเนื้อของความสำเร็จทุกวัน โดยการที่ท้าทายตัวเอง ขยายขีดความสามารถของตัวคุณ เช่น วันนี้คุณวิ่งลู่วิ่งที่ สิบ นาที พรุ่งนี้คุณจะวิ่งที่ สิบสอง นาที วันมะรืนเนี่ยคุณจะวิ่งที่ สิบห้า นาที ค่อยๆท้าทายตัวเอง สอนกล้ามเนื้อสมองของคุณให้รู้จักคำว่า ขยายความเชื่อ ขยายความสำเร็จ ขยายนิสัย และคุณจะสามารถใช้กฎขั้นบันได ไปสู่การที่เป็นคนมาตรฐานใหม่ที่ดีมากกว่าเดิมได้ครับ ข้อ เก้า โลกนี้เป็นโลกของการแลกเปลี่ยนอยู่เสมอ บางครั้งคุณก็ต้องยอมสละบางอย่างเพื่อได้บางอย่างเข้ามา เช่น ยอมสละความสุขระยะสั้น เพื่อเน้นความสุขระยะยาว ยกตัวอย่างเช่นนะครับ โอป้าเนี่ยตอนที่สร้างชีวิตก็งดปาร์ตี้ไปสักช่วงหนึ่งเลยครับ เป็นปีเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยบางครั้งเนี่ยปาร์ตี้อาจจะเป็นความสุขสำหรับหลายคน แต่ทว่าครับมันทำให้เราเสียเวลามากมาย เพราะว่าในวงเนี่ยมันก็มีแต่กินเหล้านะครับ กินเหล้าเมายา แล้วก็เมาท์มอยนะครับ เรื่องลบๆ ซึ่งมันทำให้เราเสียเวลา เพราะฉะนั้นในบางช่วงเนี่ยอาจจะต้องสละช่วงเวลาบางอย่างออกไป เพื่อจะได้ใช้ความสุขในบางครั้งที่คนอื่นเนี่ยเขากำลังสร้าง เราก็ใช้ชีวิตไปแล้วครับ ข้อ สิบ ฝึกให้ตัวเองมีนิสัยอยากรู้อยากเห็นเกี่ยวกับเรื่องของการพัฒนาตัวเองอยู่เสมอ และตั้งคำถามที่ถูกต้องกับตัวเอง เช่น สิ่งนี้มันคืออะไร ฉันอยากจะรู้เกี่ยวกับสิ่งนี้ ฉันสงสัยใคร่รู้ ฉันต้องการเรียนรู้มากกว่าเดิม ฝึกให้ตัวเองเนี่ยเรียนรู้มากขึ้น กระหายในการเรียนรู้ เพราะว่าการเรียนรู้ทำให้คุณมีการตัดสินใจที่ดี มีโอกาสที่ดีมากกว่าคนที่ไม่รู้ซะอีกนะครับ และนี่ก็คือ สิบ หัวใจที่ใช้พัฒนาตัวเองได้ตลอดทั้งชีวิต มีพี่ๆคนไหนเนี่ยทำกี่ข้อได้บ้าง มาแชร์ใต้คอมเมนต์นะครับ Motivation Podcast สวัสดีครับ